ก็ยังคงพังเหมือนเมื่อคืนก่อน และขาของฉันก็เริ่มปวด
อ่า นะคะ เมื่อเราอ่านบทนี้แล้วเนี่ยแต่ละบรรทัดบรรทัด นักเรียนคิดว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น คิดว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เขียนมา เกิดเหตุการณ์อะไรลูก ฮะ เกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นยกมือได้เลยอ่ะ
เกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุอ่ะคนนี้ตอบว่ามีอุบัติเหตุแน่นอนอ่ะใครอีก อาชิต มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อมาไม่มีผิดไม่มีถูกตอนเนี้ยยังไม่ได้ทำเก็บคะแนนอะไรเลย แก้มจะยกมือว่าไง อ่ะคิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุมันเกิดอะไรขึ้นอีกลูก มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันลุกขึ้นมาบนเตียงเปิดม่านเฮ้ยมันพังอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอีก นอกจากอุบัติเหตุ
มอเตอร์ไซค์เสียหาย
มอเตอร์ไซค์เสียหาย ตอบมาเลยตอบทุกคนทำไมคุณจะเรียกทีละคนเลยนะ พายุเข้า อ่ะคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฝนจะตกครับ
ฝนจะตกอ่ะเกียวคิดว่าเกิดอะไรขึ้นลูก
อาการบาดเจ็บครับ
อ่ะคิดว่าคนคนนี้ต้องบาดเจ็บ
เริ่มจำเหตุการณ์
เขากำลังตื่นมาแล้วจำประมวลผลเหตุการณ์เมื่อคืนว่ามันเกิดอะไรขึ้นจุ๊บค่ะ คิดว่าเกิดอะไรขึ้นตอบมาเลย มันเป็นยังไงลูกเนี่ย จากที่เราอ่านเนี่ย ตอบมาจากความรู้สึกของเรา
สี่ได้เลยนะคะ อย่าเพิ่งกลัวเจอทศนิยมอย่าเพิ่งกลัวลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนก่อนนะคะลูก อ่ะต่อมาเมื่อเราทบทวนความรู้ป หก แล้ว เราทบทวนความรู้ป หก เรื่องมาตราส่วนแล้วก็ ความรู้ม หนึ่ง เราบทที่หนึ่งก็คือทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่เราเรียนมานะคะเดี๋ยววันนี้เราไปทำกิจกรรมสักหนึ่งกิจกรรม อ่าได้ไปเขียนชื่อให้เรียบร้อยลูกชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยเลยค่ะ นักเรียนลองดูเรียนโอ้โหทำไมมันง่ายขนาดนี้ อย่าเพิ่งมองว่ายากลองทำดูก่อน อ่ะ ใบกิจกรรมนี้นะคะก็ชื่อเรื่องว่าพื้นที่ของรูปเรขาคณิตสองมิติ ให้เรียนตอบคำถามต่อไปนี้อ่ะมันมีทั้งหมดสามข้อนะคะลูกลองดูข้อหนึ่ง แปลง ดอกไม้ที่มีลักษณะคล้ายรูปสี่เหลี่ยมนี้มีพื้นที่เท่าใดจงแสดงวิธีทำ นักเรียนดูซิว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้เนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมอะไร วะอ่ะดูในใบงานตัวเอง สี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย ใช่สี่เหลี่ยมคางหมูเหรอ สี่เหลี่ยมคางหมูด้านตรงข้ามมันต้องขนานกันใช่ไหมลูก แต่เรารู้ไหมว่ามันขนานกันหรือเปล่า เราไม่รู้ว่ามันคือสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ นักเรียน
นักเรียนกลุ่มไหนเห็นต่างบ้างไหมคะ มีกลุ่มหนึ่งไหมที่จะออกมานำเสนอค่ะ ค่ะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ นักเรียนเห็นด้วยกับข้อสรุปของใครคะ
เห็นด้วยกับประชาชนค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เนื่องจากประชาชนได้รับผลกระทบจากมลพิษค่ะ และประสิทธิภาพของเครื่องวัดค่าฝุ่นละอองอาจไม่ได้มาตรฐาน
อ๋อ เพื่อนบอกว่าเห็นด้วยกับประชาชนนะคะ เพราะว่า เออโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมีการปล่อยมลพิษอยู่และประชาชนยังป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจอยู่ใช่ไหมคะ อาจจะมาเป็นเพราะว่าเครื่องมือที่ไม่ได้มาตรฐานเลยทำให้เรายังได้รับผลกระทบอยู่ และเราสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากที่ไหนคะ
กรมควบคุมมลพิษ
อ่ะเราสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากกรมมลพิษนะคะ หรือว่ากรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ นักเรียนคนไหนสงสัยสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติม จากตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยลูก หยุด